ชมปฏิกิริยาแฟนบอลเมืองทองรุม แจกบวบแถมสาดน้ำใส่นฤบดินทร์หลังเกมเปิดบ้านเจ๊าบุรีรัมย์ในศึกไทยลีก ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 1 แมตช์ที่ 19 ของฤดูกาล 2022-23 บนสนามธันเดอร์โดมสเตเดียม ซึ่งเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแบบสุดมัน 4-4 แบ่งกันไปคนละ 1 คะแนน ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้ายังนำเป็นจ่าฝูงมี 49 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงต่อเนื่องทิ้งห่างแบงคอกยูไนเต็ดรองจ่าฝูงอยู่ 8 คะแนน 3 ส่วนกิเลนผยองรั้งอันดับ 9 มี 23 คะแนนหลังจากจบเกมดังกล่าว ต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนตมาแบกขวากัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินมาขอบคุณแฟนบอลเมืองทอง และได้รับการตอบรับที่หลากหลายมีทั้งการชูมินิฮาร์ทการยกนิ้วโป้งการปรบมือแต่สิ่งที่ทำให้สะดุดตาคือแฟนบอลบางส่วนชูนิ้วกลางให้ แถมสาดน้ำใส่อีกด้วย แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนอกจากยกมือไหว้ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม นอกจากนี้เนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็โดนทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่เช่นกัน